นนหลังคาแดงๆฮะ มองเห็นกล้องผมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันจะมีหลัก น่าจะเป็นสปป.ลาวนะครับ หรือกัมพูชาก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่คือเนินห้าร้อยนะครับแต่ก่อนทหารเวียดนามเข้ามายึด เนินนี้ไว้นะครับ กว่าเราจะตีคืนได้ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับถึงจะยึดเนินห้าร้อยกลับขึ้นมาเป็นของไทยได้นะครับ แต่ก่อนทหารเวียดนามเข้ามายึด บริเวณจุดนี้ไว้ครับ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมาก กับเนินห้าร้อยครับ ถ้าใครยึดเนินนี้ได้ก็ถือว่า นี่คือ กระสอบทรายครับบังเกอร์เก่าครับกระสอบทรายบังเกอร์เก่า นั่นคือน่าจะเป็น ประเทศกัมพูชานะฮะ ที่มองเห็นไกลริบๆๆอยู่นั่นประเทศกัมพูชาครับ จุดชมวิว สามประเทศ เนินห้าร้อยนะครับ หลุมบังเกอร์ครับ สำหรับหลบ ลูกปืนใหญ่ อันนี้คือบังเกอร์นะครับ บังเกอร์ สำหรับ บังเกอร์
นี่แหละดูแผนที่เหลือให้ครับ ขาดแผนที่ไปเลยนี่ เขาทำให้ เดี๋ยวหาแผนที่อ้างอิง
อันนี้คือไม่คือไม่สมเกียรติเลย
เรื่องว่าเลยว่าเสียตรงนี้เลย มีสมเกียรติตรงนี้เลยแต่ว่าก็ ไอ้กระดูกดีแต่แค่คนเดียว
อืม
เนี่ยแผนที่ขาดไป
เขาพลาดมาตายกับหนูเยอะตั้งแยะ
คนอื่นเขาก็ตายกัน แต่ไม่ดี คงจะเป็นหน่วยเขาถึงมาทำ ทำ หรือหน่วยงบกันเลย ได้แผนที่สบายสบาย ต้องอ้างอิงยากเลย เก็บตายเลยขึ้นค่าทุกเลย มาทำเลย
นี่คือเนินห้าร้อยนะครับ ฝ่ายทหารเวียดนามแห่งสบินมายึดไว้ กว่าเราจะยึดคืนได้ก็ใช้เวลา เป็นปีนะฮะใช้เวลาเกือบเป็นปี กว่าจะตีเนินนี้ได้
เสียเลือดเสียเนื้อ เยอะนะ
พวกเราเสียเลือดเสียเนื้อ จำนวนหลายร้อยนายนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารพรานจากค่ายปัก ทหารจากทหารหลัก จากรอสิบหก และจากหน่วยต่างๆอีกครับ เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตมาทับถมกันตรงนี้ประมาณสามร้อยกว่านายระบาดเจ็บอีก รวมพันนายนะครับ ระหว่างปีสองแปดสองเก้า สามศูนย์นะสองเก้าต่อสามศูนย์รบกันหนักมากครับ ก็จะยึดเนิน ห้าร้อยขึ้นมาได้
โหตรวจการหน้า
จับตรวจกันหน้าครับผม
ของสองทางไกล
เนี่ย อันนั้นคงจะเป็นกัมพูชามั้งผมว่า
ใช่ใช่
กัมพูชา
อันนี้ลาว
ลาวใช่ไหมฮะ ลาวหรือกัมพูชา
ลาวนะ ลาวลาว
น่าจะเป็นลาวนะ
ลาวแดง
ครับหลังคาแดงสงสัยเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นอะไร
เป็นแนว
เป็นเป็นคาสิโนเปล่าเป็นคาสิโนเปล่าฮะ
ตำรวจบ้าน ตำรวจตำรวจบ้าน
เหรอฮะ
เป็นของเขาโดยเฉพาะ
น่าจะเป็นลาวใช่ละน่าจะเป็นลาวลาวฮะ
ทางนี้ก็เป็นเขมร
ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งขวามือก็จะเป็นกัมพูชาหรือเขมร
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
ครับเพื่อนบ้านเราครับเพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้าน
ฝั่งนี้นะฮะ ผมขยับกล้องมานิดหนึ่ง ซ้ายมือผมน่าจะเป็นประ ประเทศลาวสปปลาวนะครับ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเราครับป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ครับสัตว์ป่าก็ยังมี อยู่เยอะแยะครับตรงโน้นก็จะเป็น คลองน้ำ โดยธรรมชาตินะครับ สมัยผมอยู่ไม่มีน้ำนะไม่มีคลองน้ำแบบนี้สงสัยมาทำกันใหม่นะ มากั้นเขื่อนกั้นอะไรใหม่นะ
ก็เพื่อความ อุดมสมบูรณ์ของ ชาวบ้านที่อยู่ใต้เขื่อน
ครับผม
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นผมว่า
ฮะ ครับความอุดมสมบูรณ์ของชาวบ้านอยู่ใต้เขื่อนลงไปนะครับแล้วก็ปูปลานาน้ำสัตว์น้ำก็ มีมากมายแล้วก็สัตว์ป่าก็จะได้ดื่มน้ำใช้เป็นแหล่งพักพิง ในการดื่มน้ำหาน้ำง่ายๆไม่ต้องไปหาไกลนะครับนะเพราะสัตว์
น่าจะเป็นโครงการในพระราชดำริหรือเปล่า
ครับผมอ่าครับ
แต่
พระ
นั่นแหละ
วายในยาวๆ
โครงการพระราชดำริของ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
แต่ว่าให้มันเป็นทุกพันนะ
สวยงามมากครับทิวทัศน์
ต่อเรื่องเหมือนกัน
ครับ สวยงามจริงๆ
ตอนนี้ความปลอดภัยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับความปลอดภัยไม่มีไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นอีกแล้วครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่มีเหตุการณ์เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตั้งด่าน
ครับเจ้าที่ของเราก็จะรักษา ตั้งฐานเป็นระยะระยะโดยมีทหารพรานเป็นหน่วยหลักที่มาอยู่บริเวณจุดนี้นะฮะ อากาศเย็นสบายครับครับ
สบาย
อากาศเย็นสบายครับ
เก้า ของเรา เกียรติของเรา
ว่าจะ กว่าจะได้คืนก็ อยากเหนื่อยเลยนะ
กว่าจะได้คืนเนินห้าร้อยมาก็จะได้พื้นที่ไทยกลับขึ้นมาก็
เลือดตกยางออกเลือดตก เลือดตกยางออก
เลือดตกยางออกเสียชีวิตกันเป็นจำนวนที่ผมทราบมาประมาณสามร้อยกว่านายนะ ตั้งแต่เรารบมาเลยนะตรงช่องบกน้ำยืนเนี่ยครับสามร้อยกว่านายแล้วก็บาดเจ็บ น่าจะร่วมพันนายได้นะครับจากทหารหน่วยต่างๆไม่ว่าจะเป็นทหารพรานค่ายผังธงชัยทหารพรานกองทัพภาค หรือว่าเป็นหน่วยทหารหลักนะครับนะ ต้องเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิต ร่างกายมาพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยแผ่นดินของไทย ครับ ขับไล่อริราชศัตรูให้ออกพ้นจากแผ่นดินไทยไปได้ก็ใช้เวลา
นั่นก็แม่ทัพอิสรพงศ์พลโท
ครับ ตอนช่วงนั้นก็ท่าน แม่ทัพภาคที่สองก็คือท่านพลโทอิสรพงษ์หนุนภักดีนะครับท่านมาสั่งการโดยตรงเลยนะครับ เข้ามาเยี่ยมในถึงแนวรบหน้าแนวเลยนะครับ ท่านแม่ทัพอิสรพงษ์หนุนภักดีท่านเป็นผู้บัญชาการอยู่ เป็นผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สองอยู่
แม่ทัพ
ครับ นี่คือคร่าวๆของของเนินห้าร้อยช่องบกน้ำยืนครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เดี๋ยวนี้เป็น จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับจัดเป็นสถานท่องเที่ยว บุคคลทั่วไปสามารถจะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ
แต่อยู่ในห้วงเวลา ทางราชการกำหนด
ครับผมแต่ก็อยู่ในห้วงในเวลาราชการที่กำหนดไว้นะครับเวลาเข้าเวลาไหนออกเวลาไหนนะครับครับ
สามแปดสอง ทางล่ามมันอยู่ที่
คือจุดตรวจการจุดคอยเหตุจุดจุด จุดคอยเหตุจุดตรวจการครับเรือยามคอยเหตุนะครับ สามารถไปผูกเปนอนเล่นได้สบายอากาศก็ดีฮะลมเย็นสบายนะครับ
น้ำน้ำใช่ไหม เนี่ยมันจะตรงนี้มันจะแห้งมัน เดินมาอย่างเงี้ย ถ้ามันจะมาขึ้นมาเนี่ย เหมือนเหมือน เหมือนพวกกูน่าจะอยู่ตรงนี้แหละโน้นโน้นนี่แล้วก็ลงมาตัดกันมาอย่างเงี้ยจะไม่ตรงช่วงนี้
นี่คือ
แผนที่พี่
แผนที่คร่าวๆนะครับ
ลักษณะเนี่ย
แผนที่
นี่ไงที่ที่ว่ามามา
สามมิติเลยนะพี่
ครับ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋กันอยู่ตรงเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงเนี้ย
นี่คือภูปัดช้างที่ผมเคยประจำอยู่นะฮะภูปัดช้าง ภูปัดช้าง นี่คือสำนักทำบอน นี่เป็นห้วยพึ่งภูถ้ำเจีย เนินสามแปดสอง
ภูตะเกียถูกแล้วผมเข้าใจถูกแล้วที่ว่ากูไปไปเขาทางภูตะเกีย
เนินสี่ศูนย์แปด
เมื่อก่อน
อ่างเก็บน้ำ
เออ
พลานเสือตอนบน สี่แปดหนึ่งในเขตประเทศไทยนะครับ สี่หกเก้า สลาตีมุก ตรงนี้มาก็เป็นขยับเป็นประเทศลาวนะครับ แผนพื้นที่เขาจะ ลืม แหลมเข้ามาในเขตไทยหน่อยหนึ่งนะครับ แหลมเข้ามาในเขตไทยหน่อย นี่คือเนินห้าร้อยครับ นี่คือเนินห้าร้อย เส้นแดงๆนี่คือคือเส้นแบ่งเขต ไทยระหว่างไทยลาวแล้วก็ ไทยกัมพูชานะ ครับ อันนี้คือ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 ตรงตรงตรงสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยตรงนี้ไปจะเป็นเขตของประเทศลาวสปปลาวนี่ครับ แผนที่จะแบ่งแบ่งมานี่คือนี่คือประเทศลาว ต่อมาก็จะประเทศประเทศกัมพูชานะที่กัมพูชานี่ครับ
ต้องยืนตรงนี้เลย
ไล่ลงมาปุ๊บครับ นี่ก็จะเป็น
หกสี่
เส้นแบ่งเขตแดนอยู่นะ หกสี่หนึ่ง ครับ เอ่อเจ็ดสี่ห้าอันนี้อยู่ใน ฝั่ง ฝั่งของไทยนะฮะใช่ไหม
ก็จะเป็นของ
ฝั่งไทยนะ นี่กัมพูชามาอยู่นี่อันนี้ของเรา
ของเราทั้งหมด
เจ็ดสี่ห้าครับเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ แต่ที่เวียดนามเข้ามายึดก็คือ เนินห้าร้อยนี่คือเนินห้าร้อยเนี่ย นี่คือเนินห้าร้อย โนแนมความหมายเขาว่าไงโนแนมเนี่ย
อันนี้ของเรา
เนินไม่มีชื่อ
ซ้ายมือ ที่ลากที่นี่นะ
นี่คือเนินหกศูนย์หนึ่งครับ ผมไม่ได้ติดไมค์มาด้วย ไมค์อยู่ข้างหลังไม่เป็นไร มันเข้าอยู่
โอ้นั่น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 สี่แปดหนึ่ง
เอาเฉพาะเท่าที่เท่าที่จะเป็น
ครับ
โน่นสี่แปดหนึ่ง
เอาไว้ตัดต่อเฉยๆฮะ
อืมสี่หกเก้านี่สี่หกเก้า
ถ่ายไว้ตัดต่อ
สี่แปดหนึ่ง
ตัวไหนที่เป็นตัว
อันนี้สี่แปดหนึ่งยังเป็นของไทยอยู่
อืมสี่
ของไทยของไทย
ครับ
แปดหนึ่ง
อันนั้นล่ะ
อันนั้นของประเทศลาว
กัมพูชา
ของลาวนะ
แล้ว
ตามนั่นแหละ
อ่ายอดเลย
ผ่ายอดเดี๋ยว ผ่ายอดเออผ่ายอดเลยใช่ใช่ผ่ายอดเลย ผ่ายอดเลย ใช่ผ่ายอดเลย
สี่หกเก้า
ผ่ายอดใช่ละนั่นนั่น
อู้ตัวสูง
ผ่ายอดนะของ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 ลาวงั้น
ผายอดตัวสูง
สี่
ตัวนู้นตัวไกลสุด
ตัวนู้นเหรอฮะ
ตัวไกลสุดผ่ายอด
สี่แปด
คนละครึ่ง แล้วไก่ลูกเล็กนี่ของเรานี่
นี่ลูกเล็กของเรานะลูกนี้นะ
ลูกเล็กของเราแล้วก็ไปไอ้เนินทุกสูงน่ะคนละ
ครับ เออโน่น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 นะเนินนั้นอ่ะ
โน่นโน่นคนละครึ่ง
ครับครับคนละครึ่งใช่ใช่ มันของเขามันเว้าเข้ามาของเรานะ
เราเข้ามา
เว้าเข้ามา
คนละครึ่ง
ครับคนละครึ่งเว้าเข้ามา
นาใช่ว่านาจะเป็นเขมรนะ
คนละครึ่ง
อันนี้อันอันนี้น่าน่า
เขมรนะเขมร
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านสปปลาว
ไม่ใช่ลาวเขมร
ลาวฝั่งเขมรก็ตามร่องนี้
นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามภาพนั่นแหละ
มันจะขึ้นมา
ลาว
จะพาดเขานี่ จะพาดเขาเนิน พาดเขา พาดเขา
กัมพูชาก็นี่แหละขวามือนี่
อันนี้ อันนี้
กัมพูชาในขวามือซ้ายมือจะเป็นสปปลาว
ต้นไม้
บ้านบ้านข้างหน้าเรานี่ของเขา
สี่หกเก้า
ต้นไม้อะไรสูงที่หาย
นี่ หกสี่เก้านี่
อันนี้สี่หกเก้าไปนี่มันจะพาดไปสันใหญ่หน่อยนะ
หกสี่
สันใหญ่นะ
หกสี่หนึ่งของ